ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ดวงรายสัปดาห์ของคนเกิดวันอาทิตย์ ประจำวันที่ หกถึงสิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ดวงของคนเกิดวันอาทิตย์ ด้านการเงินในช่วงนี้แหล่งเงินได้ของคุณจะมาจากความรู้ความสามารถเป็นหลัก หรือการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร หรืองานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติ ซึ่งจะเป็นช่องทางที่เพิ่มรายได้อีกทาง และควรจัดการกับระบบการเงินให้ดีเพื่อความมั่นคงในอนาคตค่ะ ด้านการงานในช่วงนี้ คุณจะต้องทำงานเพื่อส่วนรวมมากกว่างานส่วนตัวที่ก่อให้เกิดประโยชน์มากมาย ซึ่งเปี่ยมไปด้วยความสามารถของคุณค่ะ ด้านความรักในช่วงนี้สำหรับคนที่ยังโสดควรยับยั้งชั่งใจให้ดีอยู่ในกรอบของขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงาม และบนพื้นฐานของความถูกต้อง ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณจะเป็นความรักที่ผูกพันกันมาอย่างยาวนานค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ